วันนี้ผมจะพามาดูการดัดโช้ค-แผงคอของ Lambretta x300 นะครับ จริงๆไม่ดัดเลยดีกว่า เอางี้ดีกว่า มันงอแค่จะขอบอกงอปลายนิดเดียวอะเนี่ย งอปลายตำแหน่งนิดนิดเดียวเอง ดัดก็เหมือนก็เหมือนไม่ดัดอะ แค่ดัดที่มันตรงมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แค่ดัดให้มันตรง แต่ส่วนที่เหลือทั้งหมดอะ ผมเช็คดูหมดแล้ว ไม่มีอะไรเสียหายครับ ก็ปกติดี ผมจะใช้ปากกา mark ไว้ก่อน mark แนวที่เราจะกด เพราะบางที ช่วงเวลาที่ขึ้นแท่นไปแล้ว มันมองไม่รู้ อันนี้ไม่มีอะไรครับ ง่ายมากเลย เพราะมันดัดให้ตรงอย่างเดียว ดูสายตาก็รู้ครับ ตรงไม่ตรง ผมใช้ซูเปอร์ลีนนะครับ ในการลองแท่งสีขาวๆอะ ลองตรงเกลียวมันโดนเกลียวพอดี ไอ้ช่วงน็อตล็อกแผงคอบน ที่ตำแหน่งที่เราจะกด รถคันนี้ต้องเปลี่ยนตัวถังนะครับ อันนี้ประสบอุบัติเหตุค่อนข้างจะแรงครับ เนี่ยครับ ดัดช่วง น็อตล็อกแผงคอบนก็ไปโดนเกลียวเกลียวพอดีเลย ดัดตามรอยที่เอาปากกาขีด mark ไว้เมื่อกี้นะครับ มันไม่มีอะไรครับ ดัด ดัดแล้วก็ดูสายตาครับ ตรงไม่ตรง ตรงก็ใช้ได้เลย ทีเวลาดูทีต้องเอาออกดูข้างนอกกันนะ ดูข้างในทีมันดูไม่รู้อะ แล้วโช้ค-แผงคอนี่มันค่อนข้างจะหนักมากเลย คล้ายๆเวสป้าเลย แต่อันนี้ไม่มีอะไรครับ ดัดง่ายๆครับ ดัดแค่ปลายนิดเดียว ดัดแล้วเล็งๆดูครับ เกินไหมขาดไหมดัดกลับหน้า เกินก็กลับหน้าดัดครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ง่ายๆเลยครับ ยากตรงตำแหน่งรองตำแหน่งกดนิดเดียวครับ เราไม่มีอะไร แล้วก็มองดูให้ไม่ค้านสายตาครับ ค้านสายตาก็แต่งหน่อย มันค่อนข้างจะหนักหน่อยครับ ไอ้ โช้คแบบเนี้ย โช้คขาไก่ของพวก เวสป้า แลมเบต้าหนักหน่อย แต่แต่ตำแหน่งที่ชนมันมัน ไม่โดนตรงแฮนด์อย่างเดียวนะข้างบนข้างล่างไม่โดน นิดเดียวครับ นิดเดียวด้วย ง่ายด้วย พอเราดัดแล้วเราก็ลองเลงลองดัดแล้วลองเลงครับ ที่เราเอาปากกาขีดไว้ไม่ได้ยัง ดูที่รอยปากกาครับ ดูที่มันมองไม่ค่อยรู้นะ มองในในแท่นอัดไฮดรอลิกมันดูไม่ออก มันต้องเอาออกดูข้างนอก ดัดไปเล็งไปครับ ถ้าได้แล้วก็ไม่มีอะไรครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ส่งงานเลย แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ